พระปิดตาพระครูทองใบ พิมพ์ก้างปลาหลังยันต์จม เนื้อผงน้ำมัน วัดฉาง จังหวัดปทุมธานี พระปิดตาพระครูทองใบโด่งดังมาก เป็นพระปิดตาที่หายากมากอีกวัดหนึ่งค่ะ พระองค์นี้สวยสมบูรณ์ หนาๆ แข็งแรง ตราหลังกดมาได้ลึกมาก ลึกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พระปิดตาช่วยด้านเมตตาดีมาก และยังเสริมโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย พระสวยดูง่ายๆ พุทธคุณดีทุกด้าน พระครูทองใบ อหิสโก วัดฉาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พระเถราจารย์รามัญแห่งลุ่มแม่น้ำปทุม ผู้ทรงรัตตัญญู มีเมตตาสูง มีวิชาอาคมขลัง เป็นอีกหนึ่งผู้สร้างสุดยอดพระเครื่อง ประดับไว้ในวงการพระเครื่องเมืองปทุม เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ในวัยเด็กบิดามารดาของท่านได้นำไปฝากเรียนภาษารามัญ ภาษาบาลี และอักษรสมัยภาษาไทย กับท่านพระครูปทุมเถรสถานบุญมี เจ้าอาวาสวัดฉาง และได้ศึกษาวิชาเพิ่มกับหลวงปู่พระรามันมุนี วัดบางหลวง พระอธิการเนิ่น วัดบางโพใน หลวงปู่พระอ๊อก วัดฉาง โดยท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทั้งฝ่ายปริยัติธรรม และฝ่ายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ได้เรียนภาษาบาลีรามัญ พร้อมทั้งอักขระเลขยันต์คาถาสายรามัญ จนมีความเชี่ยวชาญ ท่านยังเป็นผู้ดำเนินงานด้านพัฒนาก่อสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ภายในวัด และด้านการศึกษาของพระภิกษุสามเณรมาอย่างต่อเนื่อง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายชนิดด้วยกัน เช่น พระเนื้อผง พิมพ์สมเด็จ พิมพ์พระปิดตา ลูกอมเทียนชัย ตะกรุด รูปถ่าย รูปหล่อ พระเหรียญ เป็นต้น วัตถุมงคลของท่านทุกชนิดล้วนแล้วแต่บรรจุไปด้วยพุทธคุณวิเศษ มากด้วยประสบการณ์นานาประการ นับเป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บเช่าหาบูชาเป็นอย่างยิ่ง เพราะราคายังไม่สูงมากนัก ถือเป็นของดีของขลังอีกสำนักหนึ่งของจังหวัดปทุม ที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ท่านมรณภาพในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2529 สิริอายุ 94 ปี พรรษา 73 ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือแอดไลน์มาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ